มื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อิ๋วสิพามาเบิ่ง มาไหว้ มากราบสักการะพระธาตุพนมเด้อจ้ะ อยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ก็เป็นสถูปอิฐพระธาตุพนมองค์เดิมเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอิ๋วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เข้าไปกราบชมเนาะ อันนี้เป็นฐานองค์เดิมเลยจ้ะพี่น้อง ล้อมรอบก็สิมีน้ำ สิมีน้ำล้อมมันนะจ๊ะ มีนก ปลาหลายๆ
ได้เลยจ้า
อันนี้เป็นพระธาตุองค์เดิมเลยจ้ะพี่น้อง งามหมดจ้ะพี่น้อง นกก็หลายหลาย นกบินไปจับตรงยอดพระธาตุจ้ะพี่น้อง แล้วก็ในทั้งสี่ทิศเด้อพี่น้อง ในทั้งสี่ทิศก็สิมี เขาฮ้องว่าหยัง เขาฮ้องว่าเจดีย์น้อยบ่พี่น้องนี่ อ้อมอยู่ทั้งสี่ทิศเลยจ้ะ อันนี้ก็คือฝั่งทางทิศตะวันออกเลยจ้ะ แล้วก็มาฝั่งทางทิศตะวันตกก็มีคือกันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เจดีย์อ้อมอยู่ ในสี่ทิศเจ็ด มันก็บ่คือกันนะจ๊ะพี่น้อง มันสิเป็น เขาฮ้องว่าพระธาตุเนาะ เป็นพระธาตุแบบน้อยเนาะจ้ะ อ้อมอยู่สี่ทิศ อันนี้เป็นของทิศตะวันตกเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นของทิศตะวันตกคือกันจ้ะพี่น้อง ก็สิมีรูปแบบลักษณะแบบนี้จ้ะพี่น้อง
ออกทางไหนไปไหว้ได้
ทางนี้ก็ได้ค่ะ ก็ถ้าไหว้อะดอกไม้ฟรี แต่ตรงนี้ไม่มีดอกไม้ฟรี แม่หนูเอามาเยอะอยู่แต่ไม่ได้เอามา
นี่จ้ะพี่น้องเป็นพระธาตุองค์เดิมของพระธาตุพนมเนาะ ก็มีความสวยงามจ้ะพี่น้อง คงความเก่าแก่ไว้เนาะ ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีเจดีย์คือกันเด้อพี่น้อง มันสิเป็นเจดีย์แต่ละที่มันก็รูปร่างที่แตกต่างกันออกไปจ้ะอ้อมไปพระธาตุองค์เดิมอยู่ มีอ้อมทั้งสี่ทิศเลยจ้ะพี่น้อง บริเวณโดยรอบเพิ่นก็สิเฮ็ดกำแพงอ้อมแบบนี้พี่น้องเฮ็ดกำแพงอ้อมแล้วก็มีน้ำจ้ะ มีแม่น้ำอ้อมแบบนี้แหละอ้อมพระธาตุองค์เดิม มีน้ำล้อมรอบแล้วก็มีสะพานย่างเข้ามาเด้อจ้ะพี่น้อง สะพานย่างเข้ามา สะพานย่างเข้ามาก็สิมีอยู่สองฝั่งจ้ะพี่น้อง มีฝั่งนี้ แล้วก็มีฝั่งนี้จ้ะแล้วก็มีพระธาตุอยู่ตรงกลางจ้ะพี่น้อง ได้เต็ม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้ว เห็นบ่พี่น้องปลาดูใหญ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นไหมอุ้ยหลายขนาดเลยพี่น้องปลาดูค่ะ หลายเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้ พี่น้อง ลงไปแต่ละรอบมันก็บ่พอกินมันเลย เห็นบ่พี่น้องปลาโดใหญ่ส่ำใด ปลาโดแล้วก็ปลาตะเพียนปลาตะเพียนหรือบ้านเฮาฮ้องปลาปากบ่ฮะ ตัวใหญ่ขนาดเลย ทั้งเทิงก็มีนกทั้งลุ่มก็มีปลาพี่น้อง มาแล้ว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  หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วนะคะ หัวอาหารหมดแล้วคุณป่าเอ้ย มาเป็นตาสะอ่อนเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่งามขนาดเลย อุ้ยอีกก็เพิ่งเคยเห็นปลาโดพี่น้องเอ้ยอยู่มา30กว่าปีก็ได้ หาก็เห็นปลาสะโดใหญ่มื้อนี้เนาะ ตัวมันใหญ่อะไรเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งบ่แม่นเป็น10โลผู้บ่นี่เป็น20 30โลผู้บ่
10 โล
ตัวใหญ่กระดอ งามอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยอิวนึกอันว่ามันน่ะไอ้ลายแต่ตอนมันยังน้อยเนาะใหญ่มามันก็ลายเนาะอิวเคยเห็นแต่ลูกมันเนาะ อิวบ่เคยเห็นตัวใหญ่ส่ำนี้จักเทื่อเห็นอยู่เห็นตัวใหญ่ตัวที่มันนั่นบ่มีชีวิตและเห็นที่เขาเอาไปขายในตลาดนะพี่น้อง อิวเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย อุ้ยปลาก็หลายเลยพี่น้อง <laughs> คนมาเที่ยวเพิ่นก็หว่านให้อยู่ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิหว่านหัวอาหารให้ปลาตลอดเลย แล้วพี่น้องเฮาไปส้มกันต่อเนาะไปส้มมองใหม่กันต่อจ้ะ อันนี้ก็เป็นพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันเลยจ้ะพี่น้อง เป็นพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันเนาะจ้ะ แต่ตัวนี้สิเป็นพระธาตุพนม องค์เก่าเนาะจ้ะพี่น้ององค์เก่า มื้อนี้อิวก็สิพาเบิ่งไอ้ สถูปอิฐพระธาตุพนมองค์เดิมไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปอิวสิพาไปเบิ่งความงามของพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้อิวก็ขอลาไปส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้ะอย่าลืมกด ถูกใจให้ไอ้ช่องตามประสาสองผัวเมียเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะ